รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กี่ความชอกช้ำ กี่ความเครียดแค้น อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา เกียรติถูกลวงล้ำ ทุกคำกล่าวหา อยู่เพื่อทวงคืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัยถ้าไม่ตายไม่จบแค่นั้น ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องเป็นคนรับกรรม เฝ้ารอคอยเพื่อล้างมลทินต่อให้เป็นวิญญาณก็ตามคนเลวรับกรรมฉันถึงจะสาแก่ใจ มันต้องตายเหมือนกัน ฉันถึงจะยอม เลิกรา
มาถึงที่นี่อย่างนี้ก็หมายความว่า
ไม่ได้เรื่องเลยผู้พัน
ฝากเอาจดหมายนี้ไปให้เจ้าหญิงมินพยูหน่อยเถอะ
จดหมายอะไร
ผมคิดถึงเจ้าหญิงมินพยู
เราจะต้องสร้างความโกลาหลก่อนที่จะถึงวันงานนั่นแล้วนางฉินกับนางโชนี่แหละใส่ยาพิษให้นางมินพยูแล้วแม่จะโยนความผิดให้มันสองคน
หรือว่าเราจะคิดมากไป
หรือว่าท่านเนงลีโอจะไปที่ค่ายทหารฝรั่งไปคะ น่ารังเกียจที่สุด
เรากลับกันเถอะ เราไม่ชอบเห็นอะไรพวกนี้เลย รู้สึกสังเวชใจจริงๆ อีกอย่างท่านเนงลีโอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย เราคงจะเข้าใจผิด ไปเถอะเอลวิน ไปคะ
พอได้เห็นใกล้ๆ ก็เห็นได้ชัดเลยว่า เจ้าหญิงมินพยูเนี่ยสิริโฉมงดงามมาก มิน่าล่ะผู้พันเดวิดถึงได้หลงไหลในตัวเจ้าหญิงซะจน กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ท่านทูตเอาสิ่งใดมาพูดท่านรู้หรือไม่ว่านี่คือการหยามเกียรติเจ้าหญิง
ข้ากำลังพูดกับเจ้าหญิงของเจ้าไม่ได้พูดกับขี้ข้าอย่างเจ้าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นข้าแนะนำว่าเจ้าควรจะหุบปากซะมิฉะนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน
ถึงแม้เอลวินจะเป็นบ่าวของข้าแต่เราก็รักและเมตตาเหมือนน้องสาวที่คลานตามกันมา ถ้าหากท่านทำอะไรเอลวิน ก็เสมือนท่านทำกับข้าด้วย
อย่าเพิ่งกลับสิ ในเมื่อเจ้าหญิงเนี่ยมาเยือนข้าถึงที่นี่แล้ว อยู่ดื่มด้วยกันก่อน
ท่านทูตอย่าหยาบคายกับเจ้าหญิงนะ
หยาบคายตรงไหน นี่คือคำเชิญต่างหาก
ขอบใจท่านมาก แต่เราไม่สะดวก
เจ้าหญิงอาจจะเกรงใจเจ้าแสนดา ข้ารับรองเลยนะว่า เจ้าแสนดาจะไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยมาเยือนพวกเราถึงที่นี่ เชิญ
Ambassador! My apologies, Ambassador. If you don't mind, I'd like the princess to be my guest.
เจ้าหญิง ถึงจะมีความสุขขนาดไหนที่เจ้าหญิงมาที่นี่อีกครั้ง แต่ยังไง you shouldn't be here. This place, this is not safe at all. แต่ถ้าเกิดคนของพิญญาวดีรู้ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เราขอบใจท่านมาก แต่เราขอแก้ต่างตรงที่ท่านบอกว่าเราเคยมาที่นี่ เพราะว่าเราไม่เคยมา
เจ้าหญิง
ท่านอย่าลำพองใจไปเลย เจ้าหญิงมาที่นี่เพราะทรงมีธุระ ไม่ใช่เพราะว่ามีใจให้ท่าน
แค่นี้เนี่ย ไอก็มีความสุขแล้ว
บ้า
เจ้าได้ยินไหม
ได้ยินเพคะ ทูลกระหม่อม เหมือนมีคนเพคะ
ไปดูกัน
มีคนมาไหมคะ ท่านเองลีโอ นั่นมันอีนางมินพยูนี่ มันออกมาทำไมดึกดึกดื่นดื่น
โอ๊ย เพคะ
เสด็จแม่ กูอยากจะรู้นะว่ามึงจะรอดอีกไหม
เสด็จแม่เพคะ มันตายหรือยังเพคะ
สภาพแบบนี้ ตายไปได้อีกหลายชาติเลยล่ะ
กำลังมองหาใครหรือพะยะค่ะ
ท่านเนงลีโอ
หรือว่าทูลกระหม่อมนัดใครไว้
เปล่า
เปล่า แล้วทูลกระหม่อมออกมาทำไมดึกดึกดื่นดื่น หรือว่ามารอคนที่จะมารับผ้าทอ เจ้าแสนดาทรงเห็นในพื้นตำหนักของทูลกระหม่อม เต็มไปด้วยคราบดำของผลมะเกลือ เหมือนสีที่ใช้ย้อมผ้าทอที่อยู่ในมือของพวกฝรั่ง แต่ว่าเจ้าแสนดา ทรงรักและไว้ใจทูลกระหม่อมมาก ก็เลยแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ไม่เห็น และครั้งเนี้ย ก็คงจะไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ไม่เห็นเหมือนอย่างเคย เมื่อรู้ว่าทูลกระหม่อม ออกมาเดินตามทางที่จะไปค่ายพวกฝรั่ง และในเมื่อเจ้าแสนดาทรงรักและไว้ใจทูลกระหม่อมมากขนาดนี้ ทูลกระหม่อมก็จะทำให้เจ้าแสนดา ทรงผิดหวังในตัวทูลกระหม่อมนะพะยะค่ะ
แน่นอน เอลวิน เจ้าแสนดารู้
แต่ทูลกระหม่อมไม่ได้ทำอะไรผิด ทูลกระหม่อมไม่ได้คบคิดกับพวกฝรั่ง เช่นนั้นทูลเจ้าแสนดาไปตามตรงเพคะ ว่าผ้าทอที่พวกฝรั่งเอามาขู่ แท้จริงแล้ว ทูลกระหม่อมตั้งใจจะนำไปให้ท่านตินโนกับพี่เซยะ
เราทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมล่ะเพคะ
เพราะเจ้าแสนดาสั่งห้ามไม่ให้เราใกล้ชิด หรือแม้แต่เมตตาท่านตินโน เรื่องแห่งเลือดขัตติยะ เอลวินจำได้ใช่ไหม
ลูกกลัวจังเลยนะคะ ลูกกลัวว่าถ้าใครรู้ว่าเราเป็นคนวางแผนเราอาจจะถูกจับไปเข้าคุกหรือไม่เราสองคนอาจจะถูกประหารก็ได้นะเพคะ นี่เราจะต้องถูกประหารแล้วเพคะเสด็จแม่ลูกยังไม่อยากตายเพคะ นี่ ลูกนี่ ตั้งสติหน่อยสิลูก ทำตามที่แม่บอก ทำตามแผนของแม่ แล้วเราสองคนก็จะรอด เราสองคนต้องรอดเราสองคนต้องรอดท่องเอาไว้ เราสองคน ต้องรอด เราสองคนต้องรอด ต้องรอดไปคะ ดีมากลูกรัก นั่นไง โอกาสอันดีของเรามานั่นแล้ว ทุกอย่างเป็นใจให้เราแล้วลูก ตะโกนให้สุดเสียง เล่นให้แนบเนียนที่สุด แล้วเราสองคนแม่ลูกก็จะรอด เข้าใจไหม มาทำผมยุ่งๆแล้ว
มีอะไรกัน แล้วเจ้าหญิงออกไปไหนกันมายามนี้พะยะค่ะ แล้วมีเหตุอันใดหรือพะยะค่ะ
เงาดำปีศาจนั่น เงาดำปีศาจนั่น
เงาดำปีศาจ
มันทำลายข้ากับยองตยา แล้วมันก็เอาตัวนางชินกับนางโชไป
ใจเย็นๆพระองค์ใจเย็นๆ
ลูกไม่คิดมาก่อนเลยนะเพคะ ว่าการฆ่าคน มันจะง่ายเพียงนี้
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ท เลวระยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด